สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดาอะดาสวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันอู้หลันนะ
นี่ก็
วันนี้เราอยู่กันที่สีสันชาวดอย เอาโอ้โหพี่น้องครับนี่ครับซูม นี่โอ้ดาวเล่นอะไรกัน เรามาอาบน้ำกันนะครับเขาเปิดเพลงกันตุ้มตามตุ้มตามหมดเลยดาวทำอะไร
เล่นน้ำ
โอ้อย่าไปไกลนะดูฮะ นี่ครับโอ้ยเดินไม่ได้เลยครับนี่ครับอาดาวมาขึ้นมาขึ้นมาข้างบนอีกนิดหน่อย อู้ โอ้ ลึกนิดหน่อยนะ แต่ก็เล่นได้นะคะ มาอ้าวหนาวแล้วไม่ถึงแล้ว เออ เราลงไปเล่นน้ำใต้น้ำแล้ว
ให้ให้ก็เปลี่ยนได้ไหม
เปียได้สิ ว้าว นี่ครับ อันนี้นะอะดาวดูกล้องนะกล้องนี่ว่ายน้ำเป็นด้วยนะเดี๋ยวดูนะนี่เดี๋ยวพอจะจมจะปล่อยให้ชมแล้วนะ สามสอง ว้าว ว้าวว้าวกล้องว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะดูสิ ต้องว่ายน้ำครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะปล่อยนะ สามสอง ว้าว ว้าวว้าวกล้องว่ายน้ำได้ด้วยอ่ะดูสิ เครื่องลอยน้ำครับ อ้าวไป อ้าวว้าว ว้าว เอาได้ถ่ายสิเอาได้ถ่ายสวัสดีค่ะเอาถ่ายถือถ่ายถือถ่ายพ่อเลยไม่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 จมแบบนี้นะถือถ่ายตัวเองไง สวัสดี
พ่ออย่าอย่าให้ก็มาเปลี่ยนน้ำ
อ่ะ เอานี่ไง อะเดาทำอะไรกัน เอาได้ถ่ายสิเอาได้ถ่ายสวัสดีค่ะเอาถ่ายถือถ่ายถือถ่ายพ่อเลย ไม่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 จมแบบนี้นะถือถ่ายตัวเองไง
พ่ออย่า
อะ
อย่าให้ก็มาเปลี่ยนน้ำ
นี่ไง โอ้พอละ อาดาวทำอะไรกัน พ่อจะนอนแล้วนะไอ้ อาดาวอย่าขึ้นนะ
พ่อจะกินได้หมดแล้ว
ฮะ เอาเหรอ สามสองเออโอ้
พอได้น้ำ
เอาดาวเอาดาว
พ่อเดี๋ยวจะดำน้ำนะ
ฮะดำเหรอเอาไหนลองทำซิ ว้าว ฮู้ ฮู้ ฮู้
ไม่อยากเก็บดอกไม้
เอาเอาดอกไม้มา โอ้โหพี่น้องครับ บอกเลยว่าอับเซเน่ขาดทั้งตัวแน่ โอ้ อาดาว อาดาวอยู่ไหนเนี่ย โอ้ อาดาวไปไหน อาดาวพ่อมาแล้วนะ อู้ เอาดาวมาดำน้ำกัน
อย่าเพิ่ง
ฮะ
อย่าเพิ่ง
มามาพร้อมหรือยังมามาอยู่กับพ่อพร้อมกันแล้วก็มา อ่ะหนึ่งสอง อู้ เฮ้ยโอ้ โอ้ ฮะอะไรนะ ดาวไปเอาไปกินข้าวกัน อ่า อู้มาดู ราคาโปรโมชั่นครับนี่ครับซุ้มนี่ อย่างที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ โอเค กินเฟรนช์ฟรายกันเฟรนช์ฟรายมาแล้วนะครับ
พ่อมาจับให้หน่อย
อันนี้ชีสอ๋อ อ่ะ ไปไหนอ่ะนี่ไง เอา เมนูของเรามาถึงแล้วนะครับอันนี้เรียกว่าอะไรนะ เอ็นไก่ แล้วก็ตำไทยเนาะ อันนี้ต้องจิ้มน้ำจิ้มด้วยนะเฟรนช์ฟรายแล้วเหลืออะไรอีกเมนูน้ำเหรอ ยำวุ้นเส้นเนาะ เอาดาว มันจะหนีไปเอา เอาดาวไม่กินเหรอ
ฮะ
ไปกินสิ
ไม่
เนี่ยแห่มาเดี๋ยวแม่ป้อนให้
มามามา มา เอาดาวหนีไปแล้ว
แห่มาลูก
มาครับยำวุ้นเส้นของเราครับ ว้าว
อร่อยมากไก่ เอานี้กลับมาด้วย
ครับวันนี้ดาวอยู่ไหนกัน ฮะ วันนี้ดาวมาทำอะไร
อย่าเดิน
ฮะ
อย่าเดิน
อย่าเดินเหรออ่ะ ไปเอาเอาเดิน นี่ไง บรรยากาศเล่นน้ำวันนี้กัน เปิดเพลงกันเสียงดัง มากเลยแต่ละที่อ้าวอุ้ยเปื้อนแล้วไปเปื้อนแล้วเอ้ย เป็นไงบ้าง อาดาว เล่นน้ำ ฮะนี่ไงอยู่นี่นี่เป็นไงบ้างสนุกไหม สนุกเนาะ แล้วก็แบบคน เยอะครับนี่ไง โอเค bye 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 กัน bye bye